สถานีตำรวจภูธรตาเซะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทปิยวัฒน์ เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ร่วมกับพลตำรวจโทหญิงอาภาพรรณ ชลศึก ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค เก้า ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรตาเซะ เพื่อพบปะข้าราชการตำรวจ มอบแนวทางในการปฏิบัติราชการ ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ ท่านผู้บัญชาการปได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในระเบียบวินัย ให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบริเวณสถานี เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และรองรับการบริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะ และความต้องการของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เพื่อหาแนวทางพัฒนา และสนับสนุนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยมีหัวหน้าสถานี ข้าราชการตำรวจ และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ได้ร่วมรับประทานอาหารกับผู้ใต้บังคับบัญชา พร้อมทั้งมอบสิ่งของและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนในพื้นที่ การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ นับเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ ในการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและเข้มแข็งต่อไป
สถานีตำรวจภูธรตาเซะ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ